ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันบอนอ่าเขาเรียกอะไรหัวยุบแล้วเอามาลงแปลงนะคะ ก็เรียกว่าบอนหัวเนาะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นอ่าน้องกำลังเริ่มขึ้นมานะ เพื่อนๆจ๋าบางต้นบางหัวก็จะขึ้นมาใบสองใบนะคะ เพื่อนๆก็อยากได้งานหัวก็จัดเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะเป็นโปรสี่สิบบาทห่อตุ้มนะคะ เพื่อนๆจ๋าถนอมเขาเรียกอะไรถนอมหัวไปป้านันก็จะเอากระดาษทิชชู่ห่อไปแล้วก็ฉีดน้ำช่ำๆสวมถุงห่อไปให้อย่างดีนะคะ เพื่อนๆจ๋าคือเน้นหัวเนาะเพราะว่าใบนางไม่เยอะนะคะป้านันให้แค่แบบใบเดียวสองใบป้านันก็จะทำคลิปให้เลยนะคะ ใครถูกใจต้นไหนต้องการหัวไหนก็บอกได้เลยแค่ว่าป้านันจะส่องให้เห็นแค่ใบเดียวใบเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็คือเพื่อนๆต้องการหัวก็จะเน้นหัวเนาะแค่ให้รู้ว่าน้องชื่ออะไรแค่นั้นเองนะ ค่าขนส่งก็จะเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ค่าขนส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทาง เพื่อนๆชมคลิปแล้วสนใจต้นไหนชื่ออะไรก็โทรหรือทักไลน์ได้เลยนะคะ คนไหนมีไลน์แล้วก็ทักไลน์คนไหนไม่มีไลน์หรือว่ายังไงก็โทรมาได้เลยป้านันจะโชว์เบอร์ไว้ที่หน้าคลิปนะคะ ไว้ที่หน้าคลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆก็ดูได้เลยเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะคะ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ เป็นงานหัวนะคะวันนี้เนาะ เพราะว่าหัวป้านันมีเยอะนะคะ หัวป้านันมีเยอะเอามาลงแป้ง ก็กำลังเริ่มขึ้นนะคะกำลังเริ่มขึ้น ช่วงนี้ก็จะเป็นงานหัวส่วนใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันก็เมื่อวานนี้ก็คว่ำอ่าเขาเรียกอะไรเอากระถาง เพราะว่ามาใส่เบบีนะคะ พวกในตู้พวกอะไรนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นแบบอ่าไซส์เล็กถึงได้ครอบตู้นะคะ แล้วป้านันก็จะเน้นงานหัวเอาหัวมาคว่ำคว่ำมาเพื่อไว้ให้เพื่อนๆเอาไปแบบไปปลูกแล้วมันจะได้ไม่ตายนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็จะมาลงแปลงแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูนะเพื่อนๆจ๋าเห็นหัวป้านันไหมเนี่ย อันนี้ตรงที่ว่าดินอ่าเขาเรียกอะไรน้ำก็ชอกใส่เนาะเนี่ยหัวทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยหัวบอนนะ เนี่ยหัวบอนทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยก็คือป้านันจะมาพูดแค่ใบเดียวใบเดียวเพื่อเพื่อนๆก็เอาไปไปลงกระถางหรือว่าจะไปปลูกแบบอ่าเขาเรียกว่าง่ายอ่ะเพื่อนๆจ๋าไปแบบถ้าเราไปหลายใบมันก็จะเหี่ยวจะโทรมเปล่าๆเนาะอันนี้ก็คือรู้ว่าชื่ออะไรต้นอะไรเพื่อนๆก็เอาไปแล้วมันจะได้แตก แตกมาเลยนะคะ ไปอยู่กับเพื่อนๆมันก็จะได้แตกใบแตกอะไรมาเลยเนาะไปแตกกอกับเพื่อนๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย ต้นแรกนะคะอันนี้มีสองใบนาลีบูรพานะคะเดี๋ยวสีก็แจ่มนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวสีก็แจ่มไปไล่แสงเอาอันนี้เพราะว่านางอยู่ใต้ต้นไม้ต้นมะม่วงต้นกระท้อนป้านันเนาะเพราะว่าที่ว่าป้านันมาไว้ตรงในร่มนี่ก็เพราะว่าอ่าเราขายงานหัวเนาะไม่ต้องการแสงมากเท่าไหร่มันจะได้ลดน้ำน้อยหน่อยป้านันก็เลยมาไว้ตรงนี้เพื่อนๆเอาไปก็ไปไล่แสงไล่สีเอาแล้วก็แจ่มชมพูจ๋าๆเลยนารีบูรพาสองใบค่ะนี่นะเพื่อนๆจ๋าเรื่องมีหัวหัวแน่นอน เรื่องหัวแน่ๆนอนอยู่แล้วนี่หัวนะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านันเอาใบก้ามปูนะปกแล้วก็รดน้ำแบบช่ำๆนางก็ขึ้นมานารีบูรพาต้นแรกที่สองอ่ะอันนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะเจ้าเวียงพิงก็เป็นบอนใบกลมนะคะอันนี้ก็เพิ่งเริ่มมาแค่ใบเดียวยังกัดสีแบบสวยหวานขนาดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ้าเวียงพิง ต้นนี้ก็จะเป็นหลวงราชพฤกษ์นะคะหลวงราชพฤกษ์นางก็มาจาก หลวงราชเสน่หานั่นแหละเพื่อนๆจ๋าแต่นางเขียวนางเขียวกระดูกเขียวอ่าแล้วก็จะสูงกว่าก้านจะใหญ่กว่าเขาก็เลยไป จดชื่อใหม่เป็นหลวงราชพฤกษ์นะคะจริงๆแล้วหลวงราชเสน่หานางจะชมพูจ๋าๆกระดูกก็ชมพูใบก็ชมพูแต่อันนี้เขาก็จะไปอีกแบบหนึ่งเขาจะแผงนะคะแต่แผงสวยแล้วแข็งแรงนะเพื่อนๆจ๋าเอาใครยังไม่มีก็จัดเลยใบเดียวแต่ก้านนะก้านแข็งแรงมีหัวแน่นอนนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันหว่านไว้หนาๆอันไหนขึ้นก่อนป้านันก็พูดก่อนนะคะต้นนี้ก็จะเป็นเท้าสัตลุงนะคะเท้าสัตลุงอ่านี่ก็มาใบเดียวถ้านางกัดสีเต็มที่นางแดงทั้งใบนะเพื่อนๆจ๋าจัดไปเลย ต่อมาใบนี้จะเป็นพญาสุรเสนนะคะยิ่งโตก็จะออกเป็นสีส้มๆนะคะเพื่อนๆจ๋าพญาสุรเสน นี้ได้สองใบใบนี้ก็กำลังขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋าอ่านี่นางวิชุดานะคะเป็นบอนป้ายกัดสีหวานๆนะคะนางวิชุดา นี่จะเป็นไก่นะคะไก่ราชาวดีรู้สึกว่าจะสองหน่อนะเพื่อนๆจ๋านางขึ้นมาแล้วสองหน่อน่าจะหัวเดียวกันนะเพื่อนๆจ๋านี่ เดี๋ยวดูเขี่ยสิอ่าหัวเดียวกันนี่หัวลอยดินอยู่นี่เพื่อนๆจ๋า นี่นะนี่ อ่าป้านันไม่ขุด อันนี้ก็จะเป็นไก่ราชาวดีใครอยากได้แคปมาเลย มาสองต้นแล้วนะต้นละใบนะคะแต่ในหัวเดียวกันมานี้จะเป็นนางสวหะนะคะมาใบเดียวนะคะ นางสวหะใครเน้นหัวจัดไปเลย อสุรเสนป้านันหลายต้นนะเพื่อนๆจ๋าเพิ่งขึ้นมาใบเดียวใบเดียวนะคะ นี่จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังอันนี้ก็มาใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋ามีหัวแน่นอน จะเป็นไก่แก้วตาเสือนะคะไก่แก้วตาเสือ นี่จะเป็นไก่เพชรพิรุณนะคะไก่เพชรพิรุณ อันนี้ก็ อันนี้อ่า เดี๋ยว อ่านี้ใบใบนี้จะเป็นไก่เพชรพิรุณนะคะ ใบหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าแมลงกัด นี่แต่สวยเดี๋ยวเราเอายอดใหม่เนาะแต่นางสวยนะไก่เพชรพิรุณต้นนี้จะเป็นมีซับเพื่อนๆจ๋ามีซับแต่อันนี้ก็โดนแมลงเหมือนกันเพราะว่าป้านันวันนั้นป้านันมาดูอ่าเขาฉีดยาถั่วข้างๆบ้านเพื่อนๆจ๋าแมลงเอ้ยหนอนเอ้ยป้านันไล่ฉีดยาแล้วเพราะว่าอันนี้ของเรามันนอกตู้เนาะมันก็เลยมากวนนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่เราเอาใบใหม่เนาะเน้นหัวถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องใบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวนางก็ออกใบใหม่มาแต่ดูโฉมหน้านะนางสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครเน้นหัวก็จัดไปเลยนะคะอันนี้เป็นใบแรกที่โผล่ดินมานะคะ สี่สิบบาทนะคะทุกอย่าง นี่จะเป็นทับทิมบูรพานะคะสีแดงกระดูกเขียวทับทิมบูรพา นี้เพื่อนเพื่อนจ๋าใบใหญ่กว่าเขาเลยนะคะขนาดใบเดียวนะเนี่ยใบเดียวโผล่ขึ้นโผล่ดินมาความกว้างอย่างนี้เลยป้านันต้องเอาฝ่ามือขวางเลยนะเพื่อนๆจ๋าอ่าอันนี้ก็ให้สี่สิบบาทป้านันลืมชื่อนะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครเอฟเดี๋ยวป้านันนึกได้ป้านันก็จะเขียนชื่อไปให้แต่ถ้านึกชื่อไม่ได้ก็จะบอกว่าลืมชื่อนะเพื่อนๆจ๋ามัน มันติดอยู่ตรงปากนี่แหละป้านันลืมนะคะเอาสีเข้มๆใครชอบเข้มๆนะคะนี่แข็งแรงแน่นอนต้นสูงใหญ่กว่าเขาเลยหว่านวันเดียวกันแต่นางพุ่งมาแสดงว่าหัวใหญ่อยู่นะเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไปเลยบอกลืมชื่อนะคะลืมชื่อใบสีอ่าน้ำอ่าเขาเรียกอะไรสี แดงเข้มๆนะคะ มาต้นนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์เอาได้สองใบอันนี้ใบนี้กับใบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไปสองใบนะคะแคปได้แคปนะหยดเลือดนางพิมพ์ชอบสีแบบน่ะเขาเรียกแดงเข้มน้ำตาลเข้มอะไรสักอย่างน้ำตาลเข้มเพื่อนๆจ๋าออกจะดำไปละสายดำสาย dark ต้นนี้ก็จะเป็นตะวันชิงภพนะคะเพิ่งโผล่มานะคะเอ๊ะไม่แน่ใจว่าลูกๆเขาหรือเปล่านะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นลูกๆเขาหรือเปล่านะเอาป้านันให้แคปใบเดียวก่อนนะคะ ตะวันชิงภพ ใบนี้จะเป็นเทรปตีนะคะเพื่อนๆจ๋าเทรปตีนะคะอันนี้ก็เป็นงานหัวอ่าโผล่มาใบเดียวใครต้องการเอาไปผ่าหรือจะไปตัดจอมเพื่อให้อ่าหน่อเขาขึ้นมาหลายๆหน่อก็จัดเลยแต่อันนี้ป้านันแบบหว่านทั้งหัวไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะคะมันเยอะเหลือเกินก็ป้านันเอาหัวมาหว่านตรงแปลงนี้น่าจะห้าร้อยหัวนะคะแค่แค่แปลงเดียวน่าจะห้าร้อยหัวเพราะว่ามันสองสองแปลงสองอ่างของอ่าที่ป้านันใส่ตู้แล้วป้านันก็คว่ำคว่ำได้กระถางรู้สึกว่าจะห้าร้อยกระถางนะคะห้าร้อยกระถางก็เท่ากับห้าร้อยหัวป้านันเอามาหว่านแปลงเดียวรวมเท่ากับรวมกันสองแปลงมาเหลือแปลงเดียวคืองานหัวทั้งนั้นเลยนะคะ สี่สิบบาทคุ้มมากเพื่อนๆจ๋าเอางานหัวใครอยากได้งานหัวจัดเลยถึงจะใบเดียวก็คือเรียกว่าได้หัวไปนะคะอันนี้ก็สวยเนี่ยเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นเทลปตีนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเป็นเทลปตีอันนี้ตัวออกแผงเลยเพื่อนๆจ๋ามันเป็นอย่างกระบอนใบยาวเลยเอาจัดไปอันนี้ก็เทลปตีเหมือนกันนะคะแต่หน้าเขาก็จะนั่นๆไปเนี่ยงานหัวเขาก็จะอย่างนี้แหละเพื่อนๆจ๋าอ่าหน้านี้ใครชอบต้นนี้ก็แคปได้แคปเลยนะคะ เทลปตีงานหัว ต่อมาจุดๆแดงๆนี่นางเสือดาวนะคะนางเสือดาว ส่วนต้นนี้จะเป็นพื้นใบสีเขียวนะคะตรงแฉกกลางร่องกระดูกก็จะออกเป็นสีออกแดงๆนะคะแล้วก็เม็ดแดงกระจายทั่วใบอันนี้ก็ ยังไม่แน่ใจว่าอะไรเพื่อนๆจ๋าเอาป้านันให้ไปในนามว่าป้านันลืมชื่อนะเพราะว่านางพึ่งนั่นเนี่ยป้านันบังคับผึ่งใบออกให้ดูดูแล้วหน่ออ้วนตุ๊บๆเลยเอาป้านันก็มาพูดให้เอาใครชอบนะคะใครชอบโครงนี้ป้านันลืมชื่อนะคะเอาจัดไป นี้จะเป็นไก่แดงนะคะเพื่อนๆจ๋าพื้นใบสีเขียวนะคะจุดแดงกระจายทั่วใบนะคะจุดแดงเขาก็จะเป็นแบบแดงออกยาวๆนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้แดงกลมนะคะอันนี้จะเป็นไก่แดงอ่าใครสะสมไก่นี่ก้านดำใหญ่สูงกว่าเขาเลย อันนี้ป้านันให้อ่าให้ไปเป็นแบบทับทิมตัวแผงนะทับทิมบุรพาตัวแผงเอาใครชอบแผงแบบนี้ก็จัดเลยจริงๆแล้วเขาจะแดงแบบทั้งทั้งร่องเลยจะแดงหมดแต่อันนี้เขาจะออกแบบกัดดอกๆออกสีชมพูดอกๆด่างๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าเอาแผงสวยนะคะทับทิมบุรพาตัวแผงนะคะมาจะเป็นทศกัณฐ์นี่ขึ้นมาใบเดียวเล็กๆแต่ก็นั่นเลยเพื่อนๆจ๋าใบเดียวแต่สวยเลยนะคะใครอยากได้งานหัวจัดไปเลยชอบโทนขาวนะคะขาวกระดูกอ่าออกสีเขียวนะคะร่องเส้นสีเขียวนะคะอ้าวขาวขอบเขียวสวยเลยอันนี้ขอบเขาจะออกเขียวแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นบอนชื่อว่าพระธรรมนะคะให้อยู่ที่สี่สิบบาททุกหัวนะคะวันนี้แคปภาพได้แคปนะอ่าป้านันรู้สึกว่าบางอย่างเท่านั้นนะที่ว่ามีหลายต้นนะคะเพื่อนๆจ๋าบางอย่างถ้ายังไงถ้าทักมาถ้าไม่ทันต้นรีวิวถ้าป้านันหาไม่ได้เดี๋ยวป้านันแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะแต่ถ้าว่ามีจำนวนหลายต้นอ่าเดี๋ยวป้านันก็จัดให้บางคนเอาสองต้นสามต้นเพื่อไปทำฟอร์มกอหรือเอาไปทำจำนวนเนาะ ต้นนี้มีซับนี่อันนี้ก็แผงสวยเพื่อนๆงานหัวนี่เอาเพิ่งเปิดหน้ามาเป็นแบบนี้เอาใครอยากได้มันมีหน้าเข้มอันนี้จะออกหน้าอ่อนช้อยอ่อนหวานหน่อยนึงนะเพื่อนๆจ๋าเป็นจะออกเป็นพื้นใบสีเหลืองอ่อนๆเลยนะเพื่อนๆจ๋าเอาตัวจริงเขาจะประมาณนั้น อ่าใครอยากได้เอาตัวนี้จะมีหน้าเข้มแล้วก็จะมีหน้า อ่อนหวานอ่าจัดไปหรือว่าเดี๋ยวเขาจะกัดเข้มภายหลังก็ไม่รู้นะเพื่อนๆจ๋านี่เพิ่งโผล่มาใบเดียวนะคะ ต้นนี้จะเป็นหมอนะคะอันนี้จะเป็นหมออ่ายอดเดชนะคะเพื่อนๆจ๋าหมอยอดเดชอ่าใครอยากได้นะคะ ทับทิมบูรพาตัวแผงอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะออกเป็นสีส้มเลยเพื่อนๆจ๋าล่องออกเป็นสีเหลืองอ่อนนะล่องกระดูกออกสีเหลืองอ่อนเพราะว่าหน้าเต็มอ่าหน้าเดิมหน้าดั้งเดิมเขาจะเป็นสีกระดูกสีเขียวเอาเดี๋ยวป้านันให้ดูหน้าดั้งเดิมหน้าดั้งเดิมก็จะออกเป็นแบบอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ๋าอาจจะสีแดงลายเส้นกระดูกเล็กๆอย่างนี้แล้วก็ตรงร่องกระดูกใหญ่เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะอ่าใครอยากได้หน้าไหนก็บอกนะคะ หน้านี้ก็บอกนะคะถ้าแคปภาพได้จะดีมากนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าอ่าบอนหัวเนี่ยมันจะ อ่าเขาเรียกอะไร หน้ามันก็จะคล้ายๆคล้ายๆกันเนาะเดี๋ยวป้านันจะหลงเนาะว่า เดี๋ยวเอาไปไม่ถูกใจเพื่อนๆแต่ให้บอกเนาะเอาว่าอันนี้ใบอ่าเขาเรียกอะไรร่องกระดูกสีเหลืองหน้าสีส้มนะคะถ้าใครชอบใบนี้เนาะถ้าหน้าดั้งเดิมก็จะเป็นแดงกระดูกเขียวนะคะอันนี้หน้าแผงนะคะอันนี้ก็แผงด่างเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจ๋าทับทิมทั้งนั้นนะเนี่ยทับทิมบุรพาแต่นางแผงอะสวยอะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่านางแผงสวยตอนที่น้องอยู่ในกระถางสี่ตอนที่ว่าป้านันแบบ นั่นนะเนาะแบบมันก็ยังหน้าไม่เต็มเท่าไหร่พอเขายุบหัวมาแล้วแล้วเขาขึ้นใหม่เนี่ยเขาจะสวยมากเลยพวกบอนกัดสีเนี่ยเพื่อนๆจ๋า อ่าใบนี้ก็จะเป็นอ่าไก่ ไพรัตนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ไพรัตที่ใครมีซื้อป้านันไปแล้วนะคะอยากได้ไปเพิ่มก็ก็จัดเลยอันนี้เป็นงานหัวเพิ่งโป่งมาใบเดียวนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวใครชอบหน้าเข้มๆก็จัดเลยนี้พญาสุรเสนต้นนี้ได้สองใบนะคะเพื่อนๆจ๋าได้สองใบแล้วเอาใครอยากได้ต้นนี้แคปได้แคปนะคะ โทนขาวๆนะคะก็จะเป็นนางวาลีเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามีเยอะนะคะนางวาลีนี้มีเยอะนะคะ นี่จะออกโทนขาวๆอย่างนี้งานหัวทางนั้นเลยกำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังขึ้นป้านันก็จะได้อันไหนโตก่อนใบมาก่อนป้านันก็จะพูดก่อนเนาะเพราะว่าไอ้ข้างล่างกำลังขึ้นนางก็จะได้แบบ หน่อใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็ไหนขึ้นก่อนป้านันก็จะพูดก่อนนะคะก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยอันไหนขึ้นก่อนป้านันจะพูดก่อนอันนี้ก็จะเป็นหยดเลือดนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่าอะไรนะสุดรักนะคะสุดรัก ต้นนี้จะเป็นมะนีแดงนะคะมะนีแดงนะคะ ใครอยากได้ชื่ออะไรก็ทักมาเลยอันนี้จะเป็นอุ้ยลืมอีกแล้ว อ่าศิลานักปราชญ์นะอีกอีที่ตัวตัวด่างอ่ะเพื่อนๆจ๋าลืมละอ่ะป้านันพูดไปในนามศิลานักปราชญ์เนาะ อ่านี่สวยนะเพื่อนๆจ๋านี่ใบจะดกสวย นี่จะเป็นเพชรพิรุณนะคะ เพชรพิรุณอ่าอันนี้มาสองอ่าคนละต้นคนละต้นเพื่อนๆจ๋าอันนี้ต้นใหญ่กว่าเขาอันนี้จะเป็นต้นเล็ก อันนี้ก็เพชรพิรุณเนี่ยน่าจะ ไม่ใช่ลูก เพราะว่านางอยู่ห่างกันมากนะคะ อ่ามีนะคะหนึ่งต้นใหญ่หนึ่งต้นเล็กอ่าใครนั่นก็เอาต้นใหญ่ไปก่อนนะคะ คนที่สองก็ได้ต้นเล็กเด้อเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าต้นมันไม่เท่ากันนะ อ่าใครนั่นมาก่อนก็ได้ต้นนี้นะคะ จะเป็นเพชรราชาออกหน้าหวานนะคะ เพื่อนๆจ๋าเอามาใบเดียวนะคะ เพชรราชาใครอยากได้ทักมา สุดรักต้นนี้ใบยังกลางไม่หมดนะคะ กลางไม่หมดยังเป็นเท่าฝ่ามือป้านันแล้วเอาจัดไปสุดรักนะคะ ไก่แก้วตาเสือต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าออกจะพื้นใบสีเหลืองอ่อนๆนะคะเอาจัดไป นี่นางวาลีเยอะนะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิเพิ่งโผล่มานะ อันนี้จะเป็นจอมทัพนะคะ ใครชอบแดงๆแข็งแรงแข็งแรงจอมทัพบุ้ยอันนี้ล่ะ อันนี้มีซับนะเพื่อนๆจ๋านี่มีซับหน้าเข้มเอาใครอยากได้หน้าเข้ม มีซับ ต้นยังไม่โตนะเพื่อนๆจ๋าแค่โป่งมาใบเดียวนะ ต้นยังไม่โตนะ ใครเน้นหัวก็เอาไปเลยนะคะ ถ้าใครเน้นความสูงความใหญ่ก็ไปเอาบอนที่ว่าอยู่ในกระถางหกปนันโน่นนะคะ อันนี้เน้นหัวนะ อ่า อันนี้จะเป็น อ่า ต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้สีเข้มเข้ม แดงเข้มเข้มปนันลืมอีกแล้วเนี่ยเนี่ย อ่า โอ้ย มันอยู่กับปากเนี่ย อะไรจันทาสักอย่างเพื่อนๆตระแม่จันทา เออ อ่าตระแม่จันทา มันนึกไม่ออกซะอย่างนั้น อันนี้ก็จะเป็นบอนด่างๆเปื่อๆอันนี้ก็ลืมชื่ออีกแล้ว บอกอยู่ใกล้ตะละแม่จันทานะคะ เอาใครอยากได้ อันนี้จะเป็นบอนออกด่างเปิดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ด่างก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงง่ายเพื่อนๆจ๋า นี่จะเป็นชนะศึกนะคะ ชนะศึก อ่า ใครอยากได้ชื่อดีอยู่นะ ชนะศึกนะคะ เป็นหยกกำมะหยี่ โอ้โห งานหัวมานี่แบบหน้าแบบเข้มใบหนาปักเลย เหมือนแบบอย่างก็ใบปลอมเลย อ่า เพื่อนๆจ๋า อันนี้ใบแรกตำหนิหน่อย อันนี้หลอดใหม่มาแล้วนะคะ อ่า สวยงาม แข็งแรงทนทาน อันนี้สวหะอยู่ตรงนี้ก็มีนะเพิ่งป่งมานะ เพื่อนๆจ๋า นี่ตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมา อันนี้ทรพา โอ้ยเพิ่งขึ้นตะมุตะมิ เพื่อนๆจ๋า ขึ้นมาก็กัดด่างเลย จันทาอยู่ตรงนี้อีกใบหนึ่งนะ เพื่อนๆจ๋าเพิ่งขึ้นนะ ทศกัณฐ์ป้านันมีหลายต้นนะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ยใครอยากเอาไปรวมกอ อันนี้หยกกำมะหยี่อยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวป้านันพาไปแปลงที่สองอ่านี่แปลงนี้ก็จะประมาณนี้นู่นทศกัณฐ์อยู่ตรงโน้นอีกต้นหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋านี่ประมาณนี้นะอันนี้แปลงนี้นะป้านันก็จะเริ่มเริ่มถอนนะคะเพื่อนๆจ๋าไอตัวเล็กๆมันก็จะได้โป่งขึ้นมานะคะอันไหนขึ้นมาก่อนใหญ่ก่อนป้านันก็จะพูดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อจะได้ให้มันไอหัว ลองๆก็จะได้พุ่งขึ้นมาเนี่ยดูหัว ดู เดี๋ยวป้านันฝังก่อน น่าจะเป็นน้ำกระชอกของป้านันแหละ หัวกระเด็นกระดอนหมดเลยนี่ดูหัวทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า หัว หัวหงายท้องหงายไส้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวป้านันไปแปลงที่สองก่อนนะ เป็นหมอจินดานะคะอันนี้กระแดงใบกลมหมอจินดา เอากลมๆนี้ป้านันลืมอีกแล้วอะไรนะ อะไรนะเพชรจอมทองตัว ตัวที่ว่าเขาไม่ป้ายเพื่อนๆจ๋าอ่าจัดไป ลีป้านันเยอะเด้อเพื่อนๆจ๋าตัวนี้ก็แข็งแรงแต่กอดีนะนางวาลีนะคะ เนี่ยพอตอนอยู่ไอ้กระถางสีไม่สวยนะเพื่อนๆจ๋าพอพองานเป็นงานหัวเขาเรียกว่าปีสองต้องว่าอย่างนี้เนาะยุบ แล้วก็ขึ้นเนี่ยนางจะสวยมากอ่าใครใครเห็นกระถางสีจะไม่สวยหรอกที่ว่าระดับหนึ่งอ่าระดับเดือนมันจะยังไม่สวยพอว่าเป็นงานหัวมาแล้วนางจะสวยสวยตอนขึ้นใหม่นี่แหละ นี่จะเป็นสีเลิกงามนะคะสีเลิกงามนะคะเพื่อนๆจ๋าอ้าวมีเห็นอยู่อันนี้น่าจะเป็นลูกเขานะเพื่อนๆจ๋าเขียวๆเนี่ย มันอยู่ใกล้กันนะคะ ต้องดูตอนถอนไม่รู้ว่าจะ ใช่หัวเดียวกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะสีเลิกงาม อันนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะใครอยากได้งานหัวจัดไปเลยมัคควานรังสรรค์ ใบนออ่าเขาเรียกอะไรอ่าใบใหม่กำลังออกมานะคะ อันนี้จะเป็นมนพญามนนะคะ อันนี้จะเป็นสีสองรักนะคะสีสองรัก ทรพาต้นนี้ สีหวานมาเลยเชียวทรพา นี่จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะได้รู้สึกว่าจะสองหน่อนะเพื่อนๆจ๋ารู้สึกว่าจะสองหน่ออันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่าอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมเออใช่นี่เพื่อนๆจ๋าเนี่ยดูหัวเขาโยกเยกโยกเยกนะป้านันจะโยกแค่นี้นะเพื่อนๆจ๋า หน่อใหม่กำลังขึ้นมาเอาไปงานกอแน่นอนอ่ะสี่สิบบาทใครไวใครได้รู้สึกจะเห็นแค่หัวเดียวนี่เด้อกำลังขึ้นมาแค่หัวเดียวนะ นี้มงคลทรัพย์หรือว่าทรัพย์มงคลอ่าจัดไปอันนี้ก็มาใบเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็ใบเดียวโอ้หัวอยู่นี่นะนี่นะหัวอยู่ใต้นี้นะ อันนี้จะเป็นม้านะคะ ม้ากันทกะนะคะ ใครยังไม่มีชื่อนี้ อันนี้ก็ใบแบบตำหนิหน่อยหนึ่งเด้อเพื่อนๆจ๋าใบตำหนิเราไม่ต้องไปสนใจนี่ใบไอเขาเรียกอะไรหน่อใหม่กำลังขึ้นมานี่ ใบกำลังแตกใบใหม่มานะคะ ม้ากันทกะ ต้นนี้ไม่แน่ใจชื่ออีกแล้วเพื่อนๆจ๋าเพิ่งป่งดินมาเอาใครอยากได้ไม่แน่ใจชื่อนะคะ อยู่ใกล้ๆกับพญาสุรเสนอยู่ใกล้ๆมงคลทรัพย์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลิศมงคลหรืออะไรเนี่ยเพิ่งโผล่มาใบยังผึ่งไม่หมดนะคะ รู้สึกว่าทรพาจะมีหลายใบหลายเบี้ยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยอ่านี่ก็กำลังกัดเนี่ย ใบยังไม่โตนะเพิ่งโผล่ดินมานะคะเพื่อนๆจ๋าเพิ่งโผล่ดินมาใครอยากได้นะคะ ก็เอาไปปลูกแล้วมันจะฟื้นไวนะคะ ถ้าว่ารออ่าสูงเป็นคืบเป็นอะไรเดินทางไปใบน้องก็โทรมก็ไปตัดทิ้งเปล่าๆเนาะถ้าเราเอาไปแบบตะมุตะมิน่ารักอย่างเงี้ยแบบเราไปเอาใบใหม่อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันจะฉีดอ่าเขาเรียกฉีดน้ำให้ฉ่ำๆไปนะคะ ฉีดน้ำให้ฉ่ำๆเดี๋ยวใบใหม่เขาก็แตกมาขอให้มีหัวอย่างเดียวเพื่อนๆจ๋าขอมีหัวอย่างเดียว ต้นนี้ก็จะเป็นอ่า มหาชัยเพื่อนๆจ๋าอ่ะใบเพิ่งโผล่ดินมาเด้อ มหาชัยต้นนี้จะเป็นพลอยชมพู ต้นนี้จะเป็นพญามน ดวงอัมพรหน้านี้ก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าดวงอัมพรหน้านี้ก็สวยใครยังไม่มีก็จัดการเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นทวีลาภนะคะใบนี้จะเป็นทวีลาภ ทรพา อันนี้ทับทิมตัวแผงนี่แผงหน้าส้มใครอยากได้หน้าส้มเมื่อรอบแล้วแล้วรอบก่อนๆนี้ไม่ทันเยอะเลยนะเพื่อนๆจ๋าอ่าใครไม่ทันรอบช่วงที่ว่าป้านันปล่อยงานหัวช่วงนั้นน่ะใครก็หาหน้าส้ม อันนี้สุดรัก ใครไม่ทันก็มาเลยอันนี้เพชรราชา บอนกำลังขึ้นนะเพื่อนๆจ๋ากำลังขึ้นอันนี้พญาพันวังอ่ะอันนี้พญาพันวัง อันนี้อันนี้พญาสุรเสนนี่กำลังขึ้นมา อันนี้จะเป็นอ่าอ่าอ่าลืมอีกแล้ว อะไรนะ อ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นฮกหลงหรือเปล่าเพื่อนๆจ๋า ไม่แน่ใจว่าฮกหลงหรือเปล่าสามหน่อเลยนะสามต้นเลยนะ น่าจะหัวเดียวกันนะ จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ จะเป็นเสือพรานหรือทหารพรานเอาเสื้อลายพรางจัดไป จะเป็นสยามเพิร์ลนะคะ จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะเพื่อนๆจ๋าเกาะเกร็ด นี่จะเป็นพญาอนุชิตนะคะอันนี้ดูหัวลูกๆขึ้นมาแล้วเพื่อนๆจ๋าพญาอนุชิตอันนี้ก็ลูกลูกเขานะ พญาอนุชิต เป็นโกเมนนะคะโกเมน เป็นเมืองใหม่นะคะ เป็นมนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์ สำหรับวันนี้ปะก็จะพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับงานหัวนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ทักมากันได้เนาะบางคนต้องการสองหัวสามหัวป้านันก็จะได้จัดให้เนาะแต่ถ้าอันไหนไม่มีเดี๋ยวป้านันแจ้งนะบางบางอย่างก็จะได้แต่ต้นที่รีวิวนะคะ แต่บางอย่างถ้าว่าอันไหนถ้าว่ามีนะคะ มีเยอะป้านันก็จะถอนไปให้เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันในแชทหรือว่าโทรคุยก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีแบ่งให้สามแป้งนะคะสำหรับวันนี้สามแป้งนะคะ ก็มันแปลงก็ประมาณห้าร้อยหัวนะคะ แต่ว่ามันยังขึ้นไม่หมดนะเพื่อนๆจ๋าอันไหนขึ้นก่อน ก็ป้านันก็จะพูดอันนั้นก่อนนะคะ ก็ทยอยแบ่งปันไปเรื่อยๆนะคะเอาแบ่งปันไปเรื่อยๆรอขึ้นพร้อมกันหมดไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามันมันคุมกันมันหงำกันนะคะ เพราะป้านันหว่านแบบชนิดแบบเรียงหัวหว่านกันเลยนะคะ ไม่ไม่ได้เป็น อะไรเลย เพราะว่าเราหว่านหวังแบบแบ่งปันเนาะหว่านให้มันประหยัดพื้นที่เซฟพื้นที่ให้ที่สุดเนาะเพราะว่าเอาใบก้ามปูมาเทใส่ในแปลงกันเลย เพื่อให้งอกมาเพื่อได้เห็นว่าใบอะไรชื่ออะไรนะคะ เราไม่ได้แบบเอาไว้ประจำเนาะถ้าไว้ประจำก็จะวางให้มันเป็น เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นระเบียบเป็นช่วง แต่อันนี้ป้านันเอามาหวังแบ่งปันก็จัดกันไปเลยหว่านกันแบบหนาๆไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ โทรหรือแอดไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลย